น้าค่อมชวนชื่น หรืออาคมปรีดากุล เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นนักแสดงตลกชาวไทย และเป็นอดีตสมาชิกตลกคณะชวนชื่น วงการบันเทิงมักจะเรียกติดปากว่าน้าเหยิน ด้วยมุกเดี๋ยวเอาฟันเฉาะหน้าเลย ซึ่งความสามารถพิเศษของน้าค่อมคือ เป็นคนที่ไม่รู้หนังสือเลย แต่สามารถจดจำบทละครได้อย่างแม่นยำ น้าค่อมอยู่ในวงการตลกมานานกว่า ยี่สิบ ปี มีผลงานในวงการมานับไม่ถ้วน ทั้งละคร ภาพยนตร์ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม น้าค่อมเล่นหนังมากถึง สิบเอ็ด เรื่องในปีเดียว ถือว่าเยอะมากสำหรับนักแสดงตลกคนหนึ่งสำหรับผลงานที่สร้างชื่อเสียงและทำให้หลายคนจดจำน้าค่อมได้ คงหนีไม่พ้นบทจุกบิ้วสกุล ในหนังเรื่องเจ็ดประจันบาน และหนังคอมเมดี้อีกหลายเรื่องเช่น แสบสนิทศิษย์ส่ายหน้า พยัคฆ์ร้ายส่ายหน้า สามสิบสอง ธันวา กองพันครึกครื้นทอทหารคึกคัก สุดเขตเสลดเป็ด ฮาศาสตร์ ผีน้ำนองสยองขวัญนอกจากนี้ยังมีผลงานละครโทรทัศน์และรายการตลกที่สร้างสีสันให้วงการบันเทิงไทยอีกมากมาย แต่แล้วเรื่องราวที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อทางครอบครัวได้ออกมาแจ้งว่าน้าค่อมติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ลูกสาวอย่างไอซ์ ณภัสริน ได้ออกมาอัปเดตว่าต้องย้ายน้าค่อมเข้า ไอ ซี ยู เนื่องจากปอดเป็นฝ้าและปอดอักเสบ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ทั้งครอบครัวและเพื่อนๆในวงการตลก ได้ออกมาประกาศขอความช่วยเหลือจากทีมแพทย์ผู้มากฝีมือ เนื่องจากน้าค่อมมีอาการไตวาย จึงมีการฟอกไตทุกวัน และเริ่มที่จะโคม่า และไม่สามารถที่จะหายใจได้เอง น้าค่อมอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์เป็นอย่างดี จนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ไอซ์ได้อัปเดตอาการว่าคุณพ่อกำลังโคม่า อวัยวะในร่างกายเริ่มที่จะล้มเหลว และไม่มีการตอบสนองต่อยาที่ให้เนื่องจากร่างกายมีเกล็ดเลือดต่ำ และมีอาการติดเชื้อ และในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไอซ์ได้โพสต์ใน Instagram ส่วนตัวว่า คุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ หลังจากนั้นคนในวงการบันเทิงก็ได้ร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปอย่างคาดไม่ถึงของน้าค่อมในครั้งนี้ น้าค่อมยังเป็นที่เคารพนับถือของคนในวงการตลก รวมถึงเป็นที่รักของคนไทยมากมายจนมีคำกล่าวที่ว่า ใครโดนน้าค่อมด่าก็ไม่โกรธ และคำว่าไอสัตว์จะอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไป
อยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆคนไทยไหมว่าตัวเองตอนนี้
จ๋า
happy สบายดียังโอเคยังแข็งแรงยังสู้กับมันได้อยู่
สบายดีครับไอ้สัตว์
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ